เพื่อนทุกคนนะครับ เกมเมื่อคืนอาร์เซนอลก็ยังฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับ ชนะแมนยูไม่ได้สองประตูต่อศูนย์ก็ต้องกราบขออภัยด้วยวันนี้เสียงไม่ค่อยมีนะครับ ไม่ค่อยสบายนิดหน่อยนะครับ วันนี้เสียงอาจจะแบบแหบๆเสน่ห์เสน่ห์สักนิดนึงนะครับ เราพูดถึงรูปเกมเมื่อคืนสักนิดนึงก่อนครับ รูปเกมเมื่อคืนครึ่งแรกเนี่ย เราค่อนข้างจะสูสีนะครับ ผมว่าเราก็อึดอัดนะครับ เพราะว่าเจอแผนแท็กติกของอโมรินนะครับ จับทายบูกาโยซาก้าแล้วก็โอเดกาดนะครับ เล่นยากนะครับ มีคนมาประกบ สองถึงสาม คนตลอดเวลา แล้วก็ครึ่งหลังเนี่ย เรามาได้ประตูจากลูกเตะมุมของทิมเบอร์นะครับ ลูกแรกแล้วก็ลูกสองเนี่ยก็เป็นซาลิบา ที่เราได้จากสองประตูจากวันนี้นะครับ ครึ่งหลังเนี่ยเราครองบอลบุกได้มากกว่าเดิมครับ ก็มีการเปลี่ยนแผน ผมว่าพอครึ่งหลังเนี่ยเราเล่นเร็วขึ้นนะครับ ครึ่งหลังเราสร้างโอกาสได้เยอะมากขึ้นนะครับ เล่นเร็วขึ้น เปลี่ยนจังหวะ timing ได้ไวขึ้นนะครับ แล้วก็บุกได้หลากหลายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแผงตัวจริง สิบเอ็ด มิดฟิลด์ เอ่อ สิบเอ็ด คนของอาร์เซนอลเมื่อวานเมื่อคืนแล้วกันนะครับ โกเราจะเป็นดาบิดลายานะครับ แบ็กซ้ายเป็นชินเชนโก้ แบ็กขวาเป็นทิมเบอร์ คู่เซนเตอร์เป็นซาลิบากับคิวิออ มิดฟิลด์สามคนก็จะเป็นดีแคนไลท์โอเดกาดปาเต้นะครับ แล้วก็สามคนตัวรุกก็จะเป็นมาร์ติเนลลี่ซาก้า แล้วก็ทอสซา เราก็จะมีนักเตะที่ไม่พร้อมลงเล่นนะครับ บาดเจ็บก็คือคาราฟิโอลี่นะครับ แล้วก็กาเบรียลมากันเยสนะครับ เราก็พอเป็นเซนเตอร์แบ็กสองคนตัวจริงที่เราบาดเจ็บ เราก็จำเป็นต้องส่งนะครับซินเชนโก้กับทิมเบอร์ลง ผมว่าเพื่อนๆหลายคนก็คิดเหมือนกัน ตอนที่เห็น line up นะครับว่า โอ้โห พอเกมนี้เราไม่มีเซนเตอร์แบ็กตัวจริงสองคนเนี่ย แล้วคิวิอออย่างที่เราเห็นก่อนหน้านี้ แล้วก็ทั้งชินเซนโก้ด้วยเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับ ครึ่งแรกก็ค่อนข้างสูสีอย่างที่บอกไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เกมเราก็อึดอัด <coughs> แต่พอมาเป็นครึ่งหลังเนี่ย จากที่พอเราได้ลูกเตะมุม เมื่อวานได้ลูกเตะมุม สิบสาม ครั้งเลยนะครับ เราได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ได้ลุ้นจากลูกเตะมุมมาเยอะมากนะครับ แล้วก็มาได้สองประตูจากที่บอกไปครับ ทั้ง ทิมเบอร์นะครับลูกแรกที่ ไรท์เปิดเข้ามานะครับ แล้วก็เป็นทิมเบอร์เนี่ยโหม่งเข้าไปนะครับลูกที่สองเนี่ย ก็เป็นซาก้าเปิดเข้ามาแล้วก็ปาเตโหม่งเข้าไปนะครับแล้วก็เป็น ซาลิบาเนี่ยครับ ที่ ใช้ สะโพกถึงก้นเนี่ยนะครับ พอดีบอลมากระแทกแล้วก็ เปลี่ยนทิศเข้าไปนะครับเป็นสองประตูต่อศูนย์ เรามาพูดถึงรายละเอียดเฉพาะบุคคลกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับเกมเมื่อวาน คนแรกเลยก็น่าจะเป็น ซินเชนโก้ครับ ครึ่งแรกเนี่ยสำหรับซินเชนโก้เนี่ยผมว่าก็ ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะครับสามารถรับมือได้เพราะว่า ตอนแรกเนี่ยเป็น ตอนแรกเป็นเดียโลนะครับ อ่าตอนแรกเป็นเดียโลนะครับที่เล่นพอเดียโลเนี่ยก็ไม่ได้สร้างความอันตรายให้ซินเชนโก้เท่าไหร่นะครับที่เล่นเป็นวิงแบ็ก พอครึ่งหลังเนี่ย จับเดียโลไปทางซ้ายแล้วก็เปลี่ยนอามัดลงมาเล่นทางขวาเนี่ย เห็นความแตกต่างเลยนะครับ ซินเชนโก้เนี่ยจับเดียโลไม่อยู่เลย นะครับลูกนี้ก็ ตอนแรกเนี่ยเป็นซินเชนโก้ได้ทุ่ม แล้วก็ แตะจังหวะหนึ่งแล้วก็อามัดเดียโลเนี่ยแย่งบอลไปได้นะครับพอแย่งบอลไปได้เนี่ย เดียโลก็ใช้ความคล่องและความเร็วก็ช่างบอลหนีซินเชนโก้นะครับสุดท้ายไม่มีทางเลือกครับซินเชนโก้ตามไม่ทันก็ต้องตัดฟาวล์แล้วก็เป็นลูก ฟรีคิกนะครับ ลูกฟรีคิกก็นำ มาให้เกิด เราเกือบเสียประตูจากลูกนี้นะครับ คนที่เปิดเนี่ยเป็นบรูโน่นะครับบรูโน่ได้จังหวะฟรีคิกเปิดเข้ามาแล้วก็เป็น มาไทเดลิกนะครับมงแต่จังหวะลูกนี้ บอลจะเสียบประตูอยู่แล้วนะครับ ก็ได้ความสุดยอดของลาย่าเนี่ยเซฟปัดลูกนี้ออกไปได้ โอ้โหถ้าลูกนี้เข้าไปเนี่ยงานเข้าเลยนะครับโมเมนตัมจะเปลี่ยนทันที น่าจะเป็นลูกที่หวาดเสียวที่สุดในเกมนี้แล้วครับ นะครับลูกนี้ แล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับที่เราลงมาเป็นตัวสำเอ่อ ที่กาเบรียลบาดเจ็บ ก็คือคิวออวันนี้ผลงานของน้องค่อนข้างจะดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าการขาดหายไปของกาเบรียลเนี่ย เราก็ เป็นปัญหาแน่นอนครับน้องก็มาอุด ปัญหาตรงนี้ ให้ผ่านไปได้นะครับ วันนี้แทบจะไม่มีหลุดประกบจากฮอยลุนเลยนะครับแล้วก็มีจังหวะลูกเปิดสวยๆให้ทั้งทอสซาลูกนั้นสวยมากนะครับทอสซาถึงก็หลุดเลยนะครับ น้องวางบอลเท้าซ้ายได้ค่อนข้างแม่นยำ วันนี้ก็น่าจะเป็นฟอร์มที่เรียกความมั่นใจให้กับเจ้าตัวได้เยอะนะครับ เจ้าตัวก็ไม่ย้ายไปไหนด้วยนะ ตอนตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็มีข่าวพัวพันนะครับน้องก็ยอมอยู่เป็น ตัวสำรองให้อาร์เซนอลนะครับไม่บ่นไม่อะไรนะครับเพราะว่า จริงๆปีนี้ก็มีโอกาสได้ลงหลายนัดแต่ว่าตำแหน่งที่ถนัดก็คือเป็นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายตำแหน่งเดียวกับมาร์กาเยสนั่นแหละครับแต่พอไปเล่นตำแหน่งอื่นเนี่ย เหมือนนัดที่ ซาลิบาโดนแบนเนี่ยพอไปยืนตำแหน่งซาลิบาน้องก็จะแบบ ไม่ค่อยถนัดนะครับพอนัดนี้ได้ยืนตำแหน่งที่ตัวเองถนัดแล้วเนี่ย ก็ทำให้ผลงานของเจ้าตัวเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะครับ สามารถแทนกาเบรียลได้ ในระดับหนึ่งเลย นะครับ คู่ต่อมาก็น่าจะเป็นทั้งซาก้าทั้งโอเดการ์ดวันนี้ที่ผมบอกว่าโดนจับตาย ทั้ง มาสตาอุยทั้ง อูกาเต้เนี่ย แทบจะไม่ปล่อยให้ ทั้งซาก้าและโอเดการ์ดเล่นง่ายเลยครับอูกาเต้นี่ตามติดเป็นเงาโอเดการ์ดเลยนะครับตัดบอลทุกจังหวะ แย่งบอลทุกจังหวะ เหมือนกับสั่งให้มาสิงเลยครับเป็นเงาเลยครับตามโอเดการ์ดไม่ให้พลิกบอลไม่ให้เล่นง่ายได้เลยนะครับแต่ว่าก็ยังมี โอกาสที่ทำบอลได้สวยๆแต่ว่ามันก็ค่อนข้างยากนะครับที่ จะหลุดเข้าไปทำประตูได้ในจังหวะอันตรายนะครับ คนต่อมาก็เป็นซาลิบา วันนี้ไม่ใช่เอ่อ ที่ทำประตูได้อย่างเดียวนะครับเกมรับก็ค่อนข้างแข็งแกร่งเหมือนเดิมครับถึงจะโดนลุมสอง น้องก็ยังนิ่งนะครับนิ่งเกินวัยมากนะครับเป็นกองหลังที่ นิ่งมากนะครับเวลาครองบอลอยู่กับตัวเองเนี่ย แกะเพรสหรือว่า แย่งบอลยากครับผมว่า น้องค่อนข้างจะนิ่งนะครับในการออกบอลเราได้เห็นหลายๆจังหวะแล้วทำได้ดีมากเลยนะครับวันนี้เวลาโดนคู่แข่งกดดันเป็นคนหนึ่งที่เราไว้ใจได้เลยว่า น้องไม่เสียบอลแน่นอนนะครับ คนต่อมาก็เป็นทิมเบอร์นะครับวันนี้ก็ยังคงฟอร์มสุดยอดของทิมเบอร์อยู่นะครับ ช่วง ช่วงแรกเนี่ย ครึ่งแรกแล้วก็ต้นครึ่งหลังเนี่ยเล่นเป็นแบ็คขวานะครับแล้วก็ขึ้นมาทำประตูได้แล้วก็หลังจากที่เราเปลี่ยนซินเชนโกออกเนี่ย ก็โยกเอาทิมเบอร์มาเล่นเป็นแบ็คซ้ายแล้วให้โทมัสปาเตไปยืนเป็นแบ็คขวาครับ พอยืนแบ็คซ้ายก็ประกบอามัด ได้ดีเหมือนเดิมนะครับโอ้โหเป็น เป็นเซนเตอร์แบ็กที่ครบเครื่องคนหนึ่งจริงๆนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งยืนตรงกลางบางทีก็ขยับทางคีวีออไปยืนทางซ้ายก็ให้ทิมเบอร์ มายืนตรงกลางด้วยนะครับ คือเป็นเป็นให้ทุกอย่างแล้วในแผง แนวหลังของอาร์เซนอลครับแข็งแกร่งว่องไวนะครับ skill เอาตัวรอดนี่มีหมดทุกอย่าง คือสุดยอดเลยผมอะสำหรับผมนะสองนัดแล้วนัดที่แล้วกับ เวสต์แฮมก็สุดยอดอีกเหมือนกันครับโอ้ ครบเครื่องจริงๆนะครับคนคนนี้ สุดท้ายก็เป็นดีแคนไลท์นะครับ วันนี้ก็เจ้าตัวได้ Man of the Match ไปนะครับ ครึ่งแรกเนี่ย ก็จะเล่นเป็น เบอร์แปดนะครับ ก็จะช่วยขึ้นเกมทั้งลงแล้วก็ตัดบอล จังหวะที่ แมนยูจะโต้กลับเนี่ย เราจะเห็นดีแคนไลท์ลงมาช่วยชะลอเกมเลยนะครับ แล้วก็พอครึ่งหลังเนี่ย พอเราให้ปาเต้ไปยืนเป็น แบ็คขวาเนี่ย แล้วก็เอาเมริโน่ลงมาเล่นเบอร์แปดเนี่ยดีแคนไลท์ก็จะลงไปยืนเป็นเบอร์หกนะครับ วันนี้วิ่งทั่วเลยตัดบอลทั้งเกมจริงๆนะครับ สมควรสำหรับ Man of the Match สำหรับดีแคนไลท์นะครับ มีลูกขึ้นมายิงไกลได้ลูกหนึ่งด้วย แต่ว่าบอลมันปลิ้นแล้วก็ โดนนักเตะแมนยูแล้วบอลมันก็ออกข้ามคานไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ เป็นวันที่เกมรุกของเราค่อนข้างจะเงียบนะครับ แต่ว่าเรามาได้จากลูก set piece นะครับ ที่เป็นอาวุธสำคัญ ของอาร์เซนอลมาในช่วงสองฤดูกาลหลังสุดนี้แหละนะครับ เราค่อนข้างทำได้ดีนะครับ วันนี้กล้องก็จับไปที่โยเวอร์เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นโค้ช set piece ของเราที่ มีส่วนมากที่ทำให้อาร์เซนอลยังคงอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ของปีนี้นะครับ หรือของปีที่ผ่านๆมา เราจะเห็นได้ว่าปีนี้เราได้ลูกประตูจากลูก set piece เนี่ยก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับ หรืออาจจะเยอะกว่าปีที่แล้วด้วยซ้ำนะครับ จากค่าเฉลี่ยที่ ผ่านมานะครับ สองสามนัดที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้เห็นแล้วนะครับ ว่าลูก set play เรา ทำงาน ถึงกองหลังฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะตามประกบยังไงเนี่ย เราก็ยังทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำจาก ลูกตั้งเตะนะครับ ยังเป็นจุดแข็งของอาร์เซนอลถ้า ฝั่งตรงข้ามเนี่ย รับมือไม่ดี หรือไม่ได้ทำการบ้านมาเนี่ย ผมว่า เป็นความอันตรายที่ ทุกทีมนะครับ ต้องกลัวเลยนะครับ ขนาดวันนี้เราไม่มีกาเบรียลมากันเยสที่ เป็น คนที่โหม่งทำประตูให้อาร์เซนอลได้มากที่สุดนะครับ วันนี้เรายังได้มาจากลูก set play ถึงสองลูกนะครับ ลูกโหม่ง ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องตี๋ปืนใหญ่ด้วยนะครับ วันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ไม่มีเสียงเลยนะครับ เมื่อคืนก็กินยาแล้วก็ ตื่นมาดูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวยังไงวันนี้ก็จะไลฟ์ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ